สั่นสะเทือนวงการกอล์ฟโลก โปรจีนกำลังใกล้เคียงกับการครอบครองทุกๆ รางวัลใหญ่ในฤดูกาลนี้มากกว่าที่ใครเคยฝันถึงซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากและน่าตื่นเต้นสุดๆสำหรับแฟนกอล์ฟทุกคน แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้อีกแล้วก็ตาม โปรจีน หรืออาทิตยา ธิติกุลนักกอล์ฟสาวไทยที่ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลก ได้แสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นจากผลงานล่าสุดของเธอ โดยเฉพาะการคว้าแชมป์รายการบิวอิก LPGA เซี่ยงไฮ้ที่ประเทศจีนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นแชมป์รายการที่ 2 ของเธอในปีนี้ และทำให้เธอกลายเป็นโปรหญิงคนแรกที่ทำสำเร็จนี้ได้ในฤดูกาลเดียวกันนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นการสะท้อนถึงความสม่ำเสมอและทักษะที่ยอดเยี่ยมของเธอตลอดทั้งปี ซึ่งตอนนี้ทำให้โปรจีนมีโอกาสสูงที่จะกวาดรางวัลสำคัญทุกประเภทในฤดูกาลนี้ ลองมาดูรายละเอียดกันอย่างละเอียดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น โดยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือแฟนพันธุ์แท้ก็ตามเราจะอธิบายทีละส่วนเริ่มจากรางวัล Rolex Player of the Year ซึ่งเป็นเกียรติยศที่มอบให้กับนักกอล์ฟหญิงที่แสดงผลงานโดดเด่นที่สุดในทัวร์ LPGA ของปีนั้น ผู้เล่นจะได้รับคะแนนเฉพาะเมื่อจบใน 10 อันดับแรกเท่านั้น และในตอนนี้ โปรจีนนำหน้าอีมินจีจากออสเตรเลียอยู่ถึง 40 คะแนน ซึ่งหมายความว่าเธอกำลังเดินหน้าไปสู่อีกชัยชนะที่น่าทึ่งถ้าคุณคิดถึงตัวอย่างก่อนหน้านี้ เช่นผู้เล่นที่เคยคว้ารางวัลนี้ มักจะเป็นนักกอล์ฟที่ไม่เพียงแค่ชนะทัวร์นาเมนต์แต่ยังรักษาฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอในทุกสนาม ต่อไปคือถ้วย Vare Trophy หรือ Vare Trophy ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่มีคะแนนเฉลี่ยต่ำที่สุดในรอบปี เพื่อแสดงถึงความคงเส้นคงวา และความแม่นยำในการตีลูกความหมายง่ายๆ ก็คือยิ่งเฉลี่ยต่ำยิ่งดี เพราะแสดงว่าคุณทำคะแนนได้ดีต่อเนื่อง โดยในเวลานี้ โปรจีนมีเฉลี่ย 68.95 ซึ่งดีกว่าอีมินจีที่มี 69.97 อยู่ถึง 0.72 สโตรก ทำให้เธอใกล้จะคว้ารางวัลนี้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันหลังจากปี 2023 และนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่าง ความสม่ำเสมอแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเหมือนกับนักกีฬาที่ต้องรักษาระดับสูงสุดในทุกๆ กม นอกจากนั้น โปรจีนวัย 22 ปีขวัญใจชาวไทยยังมีโอกาสคว้ารางวัล Risk Reward Challenge หรือ Aon Risk Reward Challenge ซึ่งมอบให้กับนักกอล์ฟที่ทำผลงานดีที่สุดในหลุมที่กำหนดเป็นพิเศษตลอดทั้งซีซั่นเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันหลังจากเธอชนะไปแล้วเมื่อปีก่อนพร้อมกับโบนัสเงินรางวัล 1 ล้านดอลลาร์ และตอนนี้เธอยังคงนำเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยเจนนิเฟอร์คัปโชและอีมินจี ซึ่งรางวัลนี้เน้นความกล้าท้าทายในสถานการณ์ยากๆทำให้มันน่าสนใจมาก เพราะไม่ใช่แค่การตีลูกธรรมดาแต่เป็นการพิสูจน์ตัวเองในช่วงที่ต้องเสี่ยงเพื่อณชัยชนะ รวมถึงการแข่งขัน Race to CME Globe ซึ่งเป็นระบบสะสมคะแนนตลอดฤดูกาลในตอนนี้ โปรจีน รั้งตำแหน่งอันดับหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะครองตำแหน่ง Race to CME Globe Champion พร้อมเงินรางวัลสูงถึง 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นโอกาสใหญ่สำหรับเธอที่จะแสดงความเป็นจอมแห่งกอล์ฟหญิง นั่นทำให้ โปรจีน มีโอกาสครองตำแหน่งแชมป์เงินรางวัลสูงสุดในฤดูกาลนี้ แม้ว่าตอนนี้เธอจะรั้งอันดับ 2 ด้วยเงินรางวัล 3,470,095 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 113 ล้านบาท แต่ตามหลังอีมินจีที่มี 3,776,108 ดอลลาร์สหรัฐ เพียง 36,013 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งนี่คือจุดที่หลายคนอาจคิดว่าเธอใกล้จะพลิกสถานการณ์ได้ทุกเมื่อ และสุดท้ายคือตำแหน่งมืออันดับหนึ่งของโลกเมื่อจบฤดูกาลที่ตอนนี้ โปรจีนครองมานานถึง 11 สัปดาห์ติดต่อกันตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม แม้ว่าเธอจะยังไม่ได้แชมป์เมเจอร์ก็ตาม แต่การันตีได้ว่าเธอเป็นนักกอล์ฟที่ทำผลงานดีที่สุดและสม่ำเสมอที่สุดในฤดูกาลนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความคิดเห็นขัดแย้ง การที่นักกอล์ฟคนเดียวครอบครองรางวัลทั้งหมดแบบนี้มันดีต่อวงการกอล์ฟหรือเปล่า บางคนอาจเห็นว่าเป็นการกระตุ้นการแข่งขันที่ดูเดือดขึ้นในขณะที่คนอื่นๆ อาจกังวลว่ามันทำให้กีฬาดูขาดความหลากหลายคุณคิดว่า โปรจีนจะทำสำเร็จไหม หรือว่ามันเป็นแรงกดดันที่เกินไปสำหรับคู่แข่ง แสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิ เราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างกัน